มาค่ะเบรกนี้ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันละสิฉันละสิเบรกนี้เรา
ฉันละสิฉันละสิ
เออ
มีเรื่องราวตัวเลขของคนบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมค่ะเริ่มกันที่นักร้องหนุ่มเก่ง ธชยดีกว่าขับรถปุ้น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 ออกจากบ้านปั๊บ
ค่ะ เออ อันนี้รถอะไรอ่ะ
ขับรถแล้วลืมตาด้วยนะ
เขาขับรถอะไรคะ
ขับรถยนต์ขับรถยนต์
คิดว่ารถอีแต๊ก
แหมขับมาเพลินๆคุณผู้ชมเหยียบเบรก
เออ
เข้าไปอย่างนี้เลย
เบรกทำไมอ่ะ
ปรากฏว่า
เจองูเข้าไปเล
ว้า
ยตัวยาวๆเลื้อยผ่านรถอย่างนี้
ย
ตัวใหญ่
คุณผู้ชม
กว่าจะเจอ
มากนะ
ไปดูกันนิดนึงซูมกันนิดนึงเอ๊ะ
ค่ะ เออ
เห็นไหมคะว่ามีอะไรอยู่บนถนนหน้ารถ
หูยาวอย่างกับท่อนไม้เนี่ย
ใช่แล้วจ้ะงูกำลังเลื้อยตัดหน้ารถไปเพื่อจะลงไปข้างทางโดยในคลิปค่ะจะได้ยินเสียงของหนุ่มเก่งเนี่ยพูดดังฟังชัดเลยว่างูเหลือมงูเหลือมโอ้โอ้โอ้ my god
เขาพูดอย่างนี้เลยนะ
เออ
my god จริงๆตัวใหญ่มากโดยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่ากำลังจะออกไปซื้อของทันใดทันทีทันใด
ค่ะ เออ
งูตัดหน้ารถคุณผู้ชม โอเครู้เรื่องเลย
เออ
เออ
รู้เรื่องว่าอะไรคะรู้เรื่องว่ามาให้โชคให้ลาภตามความเชื่อเลย
อ่า แต่ถนนมืดมากนะบ้านเขาอยู่แถวไหนเนี่ย
เนาะ เหล่าชาวเน็ตต่างก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าอุ้ยเขามาให้โชคนะป้ายทะเบียนรถเนี่ยต้องมาแน่ๆงวดนี้
ค่ะ อืม
ค่ะ
รออะไรล่ะคะในคลิปเนี่ยไม่ได้ให้เลขทะเบียนรถนะ
อืม
อ่า
แต่บันเทิงไทยรัฐสักอย่างโอ้โห
เออ
ไปส่องมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะจากภาพเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมว่าเลขอะไร
โอ้โหชัดเหลือเกิน
โอ้โห
อุ้ยเลขเบิ้ลด้วย
9994จ้า
นี
อ๋ออุ้ยเลขส่วยนะ
94นะเลขสวยนะ
ล่ะ รอดูเลย
คุณผู้ชมค่ะคนเดียวเดี๋ยวไม่จุใจต่อกันเลยดีกว่า
จ้ะ
ค่ะ
ต่อกันที่นักแสดงอารมณ์ดีที่ให้โชคแฟนคลับมาแล้วหลายงวดเหมือนกัน
ค่ะ งูมาอีกป่ะอันเนี้ย
พี่บอลเชิญยิ้ม
เออ
ไม่มีงู
ไม่มีงูนะ
มีงูอะไรล่ะข่าวเดียวพอแล้วล่าสุดค่ะชวนเหล่าเพื่อนซีไปทำบุญที่ภาคอีสานจ้ะซึ่งเจ้าตัวค่ะก็ไม่พลาดไม่ลืมค่ะที่จะมีตัวเลขมงคลมาฝากด้วยนอกจากเอาบุญมาฝากเราก็จวดเรื่องตัวเลขกันโดยพี่บอลเนี่ยได้เดินทางไปกราบขอพรพระอาจารย์ต้อมที่วัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะที่วัดแห่งนี้แหละค่ะเขาขอพรจากพระอาจารย์เสร็จแล้ว
ไม่ตกใจ อืม
พี่บอลเนี่ยเขาก็พุ่งตรงไปไหว้ขอโชคลาภเลย
นี่ไง
จากองค์ท้าวเวสสุวรรณของเรา
เออ
พร้อมจุดธูปตัวเลขและเลขที่ได้ก็คือคุณผู้ชมดูดีๆ
ค่ะ คือ เออ
970 อุ้ย287
อุ้ย นี่
มีเลขเก้า
ว่าไปงวดที่แล้วพี่บอลให้ถูกนะ
ใช่พี่บอลนะให้หลายงวดแล้วนะ แล้วก็เข้าเป้าแบบหลายงวดติดแล้วเหมือนกันคุณผู้ชมจดไว้ก่อนอันนี้
287 970หรือต้องตัด7ออก
นี่ นี่นักวิเคราะห์ นี่
เออ
แล้วเป็น2กับ8 ไอ้
นี่
มีลุ้นละ
นี่เก่งซะเหลือเกิน
เพราะงวดที่แล้วมันใจฟู
เออ
ถูกมา
เนี่ยคุณผู้ชมดูไว้นะเก่งก่อนออกกับตอนออกจะเป็นยังไง
<laughs>